สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ รำลึก 14 ตุลานะครับ เมียจีระ บุญมากซัดคนเดือนตุลานั่งทับกองเลือด ยื้อจ่ายเงินเยียวยานะครับ เมื่อเวลา 07.00 น. นะวันที่ 14 ตุลาคม 58 นะครับ ที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลา 1016 นะครับ สี่แยกคอกวัวถนนราชดำเนินกลาง มูลนิธิ 14 ตุลาจัดงานรำลึกและ ปาฐกถาเหตุการณ์ 14 ตุลาในช่วงเช้ามีพิธีตักบาตรพระสงฆ์ 14 รูปนะครับ หน้าอาคารอนุสรณ์สถาน 14 ตุลา พิธีกรรมทางศาสนา ทั้งศาสนาพุทธ อิสลาม และคริสต์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิต โดยมีผู้ร่วมงานอาทิ หม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุลนะครับ รัฐมนตรีประจำสำนักงาน นายกรัฐมนตรี ตัวแทนจากนายกรัฐมนตรี นายสุรชัย เลี้ยงบุญเลิศชัยนะครับ รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เป็นตัวแทนจากสนช.นะครับ นายปริญญาเทวานฤมิตรกุล รองอธิการบดี ฝ่ายกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นายวรชัย เหมะ และนายวิภูแถลง พัฒนภูมิไทย ตัวแทนจากพรรคเพื่อไทย นางละเมียดบุญมาก ภรรยานายจีระ บุญมากนะครับ วีรชน 14 ตุลา 16 ในฐานะนายกสมาคมญาติและวีรชน 14 ตุลา 16 ผู้แทนฝ่ายประชาธิปไตยและแรงงาน ผู้แทนชาวบ้าน นักต่อสู้เพื่อสิทธิ ชุมชนนะผู้แทนเยาวชนนิสิตนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมงาน นอกจากนี้ยังมีกลุ่มองค์กรต่างๆ อาทิกลุ่มดาวดิน นำพวงมาลามาวางเพื่อไว้อาลัยแก่วีรชนในเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 นะครับ และพิธีวางพวงมาลา และกล่าวสดุดีวีรชนนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับ งานนี้ได้รับความสนใจจากนักศึกษาและประชาชนหลายภาคส่วนจำนวนมาก โดยมีเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม 1 กองร้อย มารักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่น โดยก่อนเริ่มงานมีกลุ่มญาติวีรชนและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ทุพพลภาพจากเหตุการณ์ 14 ตุลาประมาณ 20 คน แสดงความไม่พอใจและเรียกร้องให้รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาตาม มติของคณะรัฐมนตรี 7 มีนาคม 2549 หม่อมหลวงปนัดดากล่าวสดุดีวีรชนในเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 16 นะครับ ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นต้องจารึกไว้เหล่าวีรชนที่กล้าเสียสละต่อสู้กับอำนาจของ การบริหารประเทศในหลายรูปแบบขณะนั้นทำให้คนรุ่นหลังตระหนักถึงความสำคัญของประชาธิปไตย ที่ประเทศไทยประสบปัญหามาตลอด นิยามของประชาธิปไตยที่ควรรักษาไว้ 1. ความสามัคคี 2. ความพอเพียง 3. การไม่ให้ร้ายผู้อื่น ไม่พูดความเท็จ 4. ไม่ทุจริตคดโกงประเทศ เนื่องในโอกาสงานรำลึกครบรอบ 42 ปี เหตุการณ์ในครั้งนั้นจะอยู่ในใจคนไทยตลอดไป และช่วยกันสืบสานเจตนารมณ์ต่อไป ด้านนางละเมียดกล่าวถึงการรำลึก 14 ตุลาคม 16 นะครับ ว่ามีความหมายได้อย่างไร หากไร้ซึ่งการตอกย้ำเจตนารมณ์ประชาธิปไตย สืบทอดจิตใจและภารกิจอันสำคัญยิ่ง เจตนารมณ์คือต้องการเป็นอิสระจากทรราช ปัจจุบันมีการปฏิวัติหลายครั้งสาเหตุเกิดจากนักการเมืองไม่ปรองดองกัน ถ้าใครได้เข้ามาเป็นรัฐบาลก็เกิดการประท้วง ก็จะวนอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ไม่เป็นประชาธิปไตยเต็มที่ แล้วเราจะรำลึกกันทำไม จัดงานกันทำไม สืบทอดเจตนารมณ์กันทำไม เพราะทุกคนกำลังแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ต่างจากคุณวีระบุญมากที่กล้าตัดสินใจเดินออกจากบ้าน เพื่อเรียกร้องสิทธิเสรีภาพให้ประชาชน นางละเมียดกล่าวต่อว่า ญาติและวีรชน 14 ตุลา 16 ประมาณ 60 กว่าราย ได้เรียกร้องเงินดำรงชีพรายเดือนมา 3 รัฐบาลแล้ว และมีมติเห็นชอบการจ่ายเงินดำรงชีพรายเดือน เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 55 และมีมติคณะรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่ยังไม่มีผลบังคับใช้ ซึ่งปัจจุบันกลุ่มญาติวีรชนกำลังรอการช่วยเหลือเงินดำรงชีพรายเดือน และวันนี้ซึ่งเป็นวันครบรอบ 42 ปี 14 ตุลา 16 พร้อมที่จะออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตน ซึ่งที่ผ่านมาญาติวีรชนได้ยื่นเรื่องติดตามในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ว 10 ครั้ง แต่เรื่องยังไม่มีความคืบหน้า ทหารไม่อยากปฏิวัติหรอก เพราะเป็นประชาธิปไตยแล้ว และเปลืองตัวแต่ก็ปฏิวัติจนได้ ทำให้ญาติวีรชนสูญสิทธิ์การเยียวยา เนื่องจากมีการอนุมัติแล้วในคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ เรารอมาเรื่อยปีที่แล้วบอกท่านปนัดดาท่านรับปากว่าจะดำเนินการ แต่จนบัดนี้ยังไม่ได้เงิน พวกเราพิการและสูงวัยทำอะไรไม่ได้ ต้องการสิทธิ์ตรงนี้เราขอแค่ 7,000 บาท ให้เราไม่ได้ ครม.ก็อนุมัติแล้ว แล้วท่านก็มารำลึกกันท่านไม่ละอายใจหรือ ท่านหลายคนเป็นคนเดือนตุลา ที่เข้าไปในนั้นท่านนั่งทับกองเลือด แต่ท่านไม่สนใจ ฉันเหลืออดเหลือทนเต็มทนนะครับ นางละเมียดกล่าว ด้านหม่อมหลวงปนัดดากล่าวอีกว่าการช่วยเหลือเยียวยาที่ค้างมานานสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบเมื่อ 42 ปีที่แล้วนั้น ถือเป็นเรื่องที่ค้างมานานในหลายยุคหลายเวลาที่ผ่านมาในช่วงหลายการบริหารประเทศ ซึ่งทางท่านนายกได้ฝากมาให้ช่วยเหลือโดยเร็วเพื่อครอบครัวลูกหลานของผู้ได้รับผลกระทบถึงแม้ระยะเวลาจะผ่านมานานหลายปี พร้อมกันนี้ยังได้ฝากไปยังทุกหน่วยงานราชการให้ความสำคัญต่อเรื่องดังกล่าว รวมถึงจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือในมาตรการช่วยเหลือต่อไป เรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมาพูดจากัน พยายามหาบทสรุปให้ได้ คณะทำงานจะต้องดำเนินการจริง พูดกันในเรื่องจริงว่าติดขัดหรือลำบากอย่างไร รัฐควรจะให้ความช่วยเหลืออย่างไร คล้ายกับเหตุการณ์ทางการเมืองต่างๆที่ผ่านมา ในช่วงหลังนี้แต่ 14 ตุลาคม 16 เกิดขึ้นนานแล้ว เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียกร้องประชาธิปไตยในไทย ผมมองว่ารัฐบาลคงเมินเฉยไม่ได้ หม่อมหลวงปนัดดากล่าวนะครับ